โอ้มีคนโดดเยอะอยู่ดิ
สามชั่วโมงกว่าเลยนะเกือบสี่ชั่วโมง
ผมชอบไททานิกภาคแรกมากกว่าพี่
ภาคที่
ไม่ไม่ใช่ภาคปัจจุบันภาคสองครับคือภาคแรกที่มันออกมาเลยอ่ะ
อ๋อที่ลีโอนาร์โดเล่นใช่ไหม
ใช่ฮะผมว่ามันสนุกกว่า
เออใช่ใช่
ภาคนี้มันเหมือนเป็นมันเป็นภาคที่เล่าอ่ะพี่
มัน มัน feel อารมณ์ได้ดีกว่า
ใช่ฮะแต่ว่าภาคภาคที่เข้าโรงเนี่ยมันเหมือนว่าเล่าเอามาเล่า
มันสื่ออารมณ์ดี ครับ ครับ
โอ้โหปวน ปวนเพื่อนปวนเพื่อน
เกาะสามมาแล้ว เกาะสองตรงนี้มีด้วย
วันนี้ผมใช้ snipe กะจะเล็งหัวมันพอเลื่อน เลื่อนอีกประมาณมิลนึงจะเข้าหัว ผมก็เลื่อนปุ๊บมันลงมาที่ตัวอีก <laughs> เมาส์มันกระตุก หรือเราตั้งความเร็วอุ้ยมีตัว
มีคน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 
ตรงประวานตรงประวาน
เจอแล้วเจอแล้ว ไอตัวสีส้มพี่
ล่วงยังล่วงยัง
ยังยังยัง
ยังยังยัง
โอ้ปลาวานเก็บไปแล้วครับ มีอีกมีอีก
มีอีกมีอีกตัวนะพี่
อยู่ตรงไหน
ลบ
ชอบชอบการชาร์จ
ล้มแล้วล้มแล้ว
เอาตายละ
ตายแล้ว
กระทะ
แย่จัง
ผมยังผมยังคิวไม่ทันเลย
ผมยังยิงไม่ทันเหมือนกัน มันตายเลยหรือคานนั่นอ่ะ
มันตายเลยผมยิง
ไม่ไม่มันคานมันคานที่ตายเพราะผมยิง
อ่าฮะ
มันคานมันคาน
ใครมีเกาะใครมีเกาะสองอัพเป็นเกาะสามไหมพี่มีตัวหนึ่งพี่ปั๊มน้ำมันพี่ ปั๊มน้ำมันปั๊มน้ำมัน
โอ้ยไกลนั่นนะเดี๋ยวนะ
ไม่ไกลไม่ไกลใครใครอัพเกาะไหม
อัพเลยโป๊ะอัพเลย
มันมีเข้าบ้านอะไร
เข้ารัวแล้ว บ้านไม้ตรงรั้วตรงปั๊ม ตัดสปอนเซอร์ก่อนนะ
เฮ้ยข้างหลังข้างหลังพี่ข้างหลัง
ข้างหลังพี่ตัวนึง
ล้ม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 ไปแล้ว ยังไม่ได้คิวเลย เสียใจ ไอตัวนี้มันอยู่ไหนเหอะ
โอ้ยเกือบตาย หมายถึงพี่นะไม่ใช่มัน
ไอตัวที่อยู่ปั๊มน้ำมันนะพี่
เอออยู่ตรงบ้านไม้บ้านไม้ อยู่ตรงบ้านไม้ บ้านไม้ที่ ก่อนถึงปั๊ม
มันวิ่งออกไปได้ยังไง
ไม่วิ่งเข้าคาตูไปแล้วเหรอ
แต่เมื่อกี้ยิงไปน่าจะประมาณสามสิบเอง น่าจะวิ่งหนีขึ้นเขาอ่ะ ไม่งั้นก็บ้านไม่งั้นก็บ้านแอล
นั่นไงนั่นไง
บ้านฟาร์ม
เจอแล้วเหรอเอ้ยผมเจอแล้วผมเจอแล้ว
บ้านแอลใช่ป่ะ
เรียบร้อยเนี่ย
แตกแตก
ประวาน
โอ้ เอ็มเจ็ดเก้า เลยเหรอ
อย่างโหดร้ายนะคุณปา
ไม่ใช่โหดธรรมดาโหดมาก
แสดงว่าตี้เขาไปกันแล้วดูผมสามคนเมื่อกี้เนี่ย
มันตาย มันกายเมื่อกี้ยังเอาเป็นเจ็ดเก้าไปซ้ำมันอีก กาไม่ให้เหลือซากเลย
เอ้า
นี่มี เอ็ม เจ็ดเก้า เหรออ๋อไม่มีลูก อ่ะมีตัวเหรอ
ตรงไหนอีกพี่
มีตัวใช่ไหม
เดี๋ยวไม่รู้เหมือนกันเห็นพี่เขายิง
ใครยิงอ่ะ
ประวานที่ประวาน
เอ็ม เจ็ดเก้า ด้วยของใครหนอ
มีแต่ไม่มีลูก อาจจะลั่นอาจจะลั่น
ไม่ใช่เอาลูกปืนให้
โอ
อ๋อ
้
<laughs> อ๋อนี่นี่นี่เอาปูเก็บ
อ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอสื่อสารนะเอาลูกปืนให้นี่ยิงสักนัดนึงก็พอ
โอเค
ฮะ
ลูกตื่น
สื่อจะได้สื่อสารกัน
ลูกตื่นยังไง
งานลูกลูกเขาตื่นเลยดิพี่
ไหนเอาปืนยิงลูกเลยครับ ลูกจะได้หลับ
โอ้ย
พี่พูดไป
โอ้โหดพี่
ความคิดดีมาก
พี่โหด
โหดร้ายสุด
นี่ พี่ประวานนี่เป็นแนวความคิดของคน ร้องเลย นั่น ปกติปกติปกติไม่อยากให้ร้องพอคู่ปุ๊บร้องเลย
ๆมี
<laughs>
ทำไม นาตั้มโหดร้ายกระหลาดอย่างนี้
ทำไมมีคนดูเยอะจังเลยผมอายนะเนี่ย
โอ้ผมมีตั้งคนหนึ่งไง
สงสัยสงสัยที่ผมยิงมันจะเป็นบอท
ที่มีจงมีจับที่หาไอ้นี่ไม่ได้เลยเนี่ยฟาร์มาส
อ้าวพามาอยู่บ้านแดง ปั๊มบ้านแดง
เนี่ยผมลงมาคาตูแล้ว
อ่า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 
<laughs> สิ่งที่สิ่งที่พ่อกลัวตอนนี้ มาแล้ว อุตส่าห์เงียบแล้วนะ ตั้มดูตัวอย่างไว้ แล้วตั้มจะไม่กล้ามี
แหมอนาคตมันก็ต้องมีพี่อยู่คนเดียวไม่ได้
พี่อย่างนี้ไม่มีกระเป๋าใส่นะ
เดี๋ยวผมปิดไมค์เล่น
นี่เราเจอแล้วของด
เสียงดังไม่ได้
ี
หมอกมาหมอก
เดี๋ยวนี้ผมหันมาเล่นสเปซแล้วเนี่ย
เออ ผมใช้สส
เจอกระเป๋าสองไหมพี่
สเปซบางทีมันก็เชื่อฟังบ้างบางทีมันก็ไม่เชื่อฟัง
ใช่ฮะแต่ว่าผมเบื่อตอนที่ว่ามันที่ผมบอกว่ามุมหมุนไม่ได้อะ
พูดพูดให้ใช้สเปซเลยใช้บ้าง
มีคนมาฟาร์มของตรงนี้แล้ว
โอ้ โอ้ <laughs> โดนเลือดกระอักเลือด
เอาละจุดซุ่ม
สเปซมีอยู่ห้านัดเอง
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่นี่กระสุนแต่แป๊ดอยู่เนี่ยเอ้ยไม่ใช่เดี๋ยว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 ผมหาให้แป๊บนึง
มีพี่ลูกซองหาง่าย ที่ผมใช้สเปซเนี่ยเราพี่แบบ บางทีมันเปลืองกระเป๋าไปกระสุน
ประหยัดพื้นที่
เอส เอ็ม จี อ่ะใช่ฮะ
ใช่ใช่
เราเล่นคู่กับ เอ็ม พี สี่สิบ นี่ยังเปลืองกระเป๋าเลย
อือหือ ศพเกลือนเลยพี่แถวนี้
นี่มันสงครามชัด
สงครามชัด
กระเป๋าทรงกระเป๋าซองก็บ่มีเลยเนาะ
ๆมันมันเป็นประเภทคนยากจน ข้างบนเหรอ
ข้างหน้าข้างหน้าพี่มันยิงกันเองแล้ว ขอเจมเลยขอเจมเลยพี่
ปั๊มเลือดก่อน
สองตัวพี่
ไป
ย่อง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 พี่ย่อง ไม่ย่องแล้วตรงหน้านี่ไม่ย่องแล้ว
ไม่ย่องแล้วสาดเลย เอา
ใครยิงกูใครยิงกู มันพูดว่ามันบอกว่าใครยิงกู
แผนกเก็บแผนกเก็บกวาด
ใครยิงกูมันบอกว่า
นี่นี่นี่มีอีกตัวอยู่นี่
อ้าว
ๆพี่กระสุนชาร์จผมหมด
อุ้ยโอ้โหสี่ตัวอีกตัวเดียวอีกตัวเดียวล้มแล้ว โอเค
อืม
เอ้ยมันเหมือนมันมีข้างบนอยู่คนหนึ่งป่ะ
น่าจะมีน่าจะมี
ผมเห็นได้ยินเสียงอยู่แวบๆอะนั่นน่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 ะนั่น มีไอวอลไหมใครมีไอวอลบ้างอะ
อือหือ
โอ้ยช่วยไม่ทันเลยอะ
เสาไฟพี่เสาไฟอยู่เสาไฟ ไม่อะไรอยู่เสาไฟเสาไฟ
มีไอกระสุน ลูกซองบ้างไหมอ๋อได้แล้วผมได้แล้ว
ดูกองตกผม
นี่ลูกซองมาที่นี่ผมมีเยอะตามตาม
ผมได้แล้วพี่
มีแปดสิบนัดอะ
ยังอยู่ไหมตรงเสาไฟ
มันอยู่ตรงเสาไฟพี่
ยังอยู่ไหมฮะยังอยู่ไหม
โอ้ยเก็บของไม่ได้
อ้อมอ้อมคนหนึ่งอ้อมอ้อมคนหนึ่งอ้อมคนหนึ่งพี่
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผม
ขอปั๊มแป๊บนึง
อ้อมอ้อมคนหนึ่ง
เสาไฟไหนเสาไฟข้างบนหน้าเรานี้ใช่ไหม
ปั๊มอีกที
เสาไฟเอ่อต่อตึกอ่า หน้าเราเลยแหละ อ้าวใครอ้อมไปแล้วนะพี่นายอ้อมไปแล้วนะ
ยังยัง
ผมไม่แน่ใจว่ามันอยู่ไหน
ซ้ายมือพี่นะพี่ตั้มไปแบบเมื่อกี้ถ้ามันไม่ไปนะ ขึ้นบนได้เปรียบพี่ ขึ้นบนได้เปรียบ
โอ้ไฟมัดอยู่นี่เว้ย ตามเดี๋ยวนะตามรอแป๊บนึง
ผมว่ามันไม่อยู่แล้ว ผมไม่เห็นมันแล้วนะ
มันวิ่งขึ้นพีคไปอะไรเงี้ย ถ้ามันอยู่ตรงนี้นะ มันไม่สู้อยู่แล้วตัวเดียวตัวสามตัว นี่แน่พี่ บางทีมันอาจจะดูพี่ตุยวัดตองมากเกินไป จ้าเอพี่ระวัง ระวังใช้เอมัน มันไม่ไปไหนไกลดอก
อ๋อผมเจอแล้วผมเจอแล้วผมเจอแล้วอยู่ในบ้านเนี้ยในบ้านเนี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปรอเองผมรอเองเดี๋ยวตามตามชาร์จ
ระเบิด พี่ซุ้มระเบิดให้มันเลย เอาแล้วพี่มันเงยหัวมาแล้วพี่ตุ้ม เอาเอาใครดึกเอาใครดึกเข้ามาเนี่ย พี่พี่หลบไปเลย
มีอีกเปล่า
ผมไม่เห็นแล้วนะ อุ้ย
อ๋อ
เดี๋ยว
เอา
ปลาวานล่วงได้ไงอะ
ประมาณ
ดูปลาวานก่อนดูปลาวานอุ้ยตายเลย
มีคนมีคนลอยหลัง
อยู่รถอยู่ที่รถ
นี่เลย เอาเลยพี่
แตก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 
มันลงรถแล้วมันลงรถแล้วมันลงรถพี่มันลงรถตัวหนึ่งพี่
มีอีกตัว
ล่วงไป มีคนหนึ่งต้นไม้
เออ
โอ้ย
สุดยอดพี่
ไม่ได้คิวเลยอะ มีใครดูผมบ้างว่าผมยิง
ฮะ
พี่วงมาละ
โอเค
ตอนแรกลูกซองไม่มีนะตอนนี้นี่ มีอยู่แปดสิบ แปดสิบสองนัด
โอ้โหมากับผมนัดหนึ่ง
อืม
แต่ผมไม่รู้ต้องหัดใช้ให้ได้อะสเปซตอนแรกก็ใช้เก่งๆเดี๋ยวนี้ใช้ไม่ได้เรื่องเลย ไปเล่นเอ็มพี
เมื่อก่อนผมก็ใช้ลูกซองมาตลอดนะพอเวลาแบบผมไม่รู้อะเวลาบวกกับ เอ็ม พี สี่สิบ ทีละบางทีตายไป เอ็ม พี สี่สิบ บ่อยมากเลยผมอะ
แต่แต่สเปซมันได้เปรียบสุด
ก็เลยเปลี่ยนมาใช้
โอ้โหหมอกอะไร
ได้เปรียบระยะประชันชิดเลยไงพี่
โอ้โอ้อย่ากัดอย่ากัดหมอกกัดหมอกกัดหมอกกัดใช่
ถ้าอยู่ถ้าอยู่ใกล้ได้เปรียบถ้าอยู่ใกล้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 
ใช่
มีตัวมีตัวมีตัวไหม
โอ้ยอย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมาปั๊มเลือดก่อนอย่าปั๊มเลือดก่อน
เหมือนผมเอ้ยอยู่บนนี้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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตั้มเดี๋ยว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 
ดูหน้าเลยพี่ดูหน้าเลยเอาลงไปแล้วพี่มันลงไปแล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้ว
หลัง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 
ผม
เดี๋ยวได้ให้
ต้นไม้ต้นไม้
ที่มันสลาดเนี่ยมันมันมันล่อมันเพื่อนมันล่อเนี่ย
ตั้มเปิดเลยตั้ม
พี่นันระวังพี่นัน
กดสิครับ
เอาเลยอ้อม
เอา
กดกด
เลยอ้อมเลย
เวลาจะเอาเวลาจะ
กดกดกดครับโอ้ยแล้วทำไมไอวอลไม่ทำงาน เดี๋ยวนะขอปั๊มแป๊บหนึ่ง
มันจะล่วงอยู่แล้ว
มันโดบยาอยู่พี่ตอนนี้ ว้าเสร็จเลยพี่เสร็จแล้วพี่
นั่นแหละตายยากด้วยนะ
อันแน่อันแน่
เขาถึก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 
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
พี่จะบอกนะพี่จะมาหลบตรงนี้พี่
เอาเลยพี่เนี่ยอยู่ข้างล่างเนี่ยตรงต้นไม้เนี่ยผมยิงล่อให้
พี่นั่นเลยเอามันเลยนะ
ต้นไม้ต้นไหน
เนี่ยเนี่ยต้นร้อยห้าสิบเนี่ยต้นเดียวเลยพี่
พี่จะทำเป็นเล่นไป
<laughs>
Thank you ที่อุตส่าห์ให้คิว
เราก็ไม่น้อยหน้าเราก็ได้สามตัว
ได้ตัว